เช้าแรก หลังวันลอยกระทง ก็จะ ประมาณนี้ครับ กระท่อมเดียวดาย หมอก เข้าบ้านซะแล้ว มองหาพระอาทิตย์ยังไม่เจอ ตอนนี้ก็ หกโมง เศษๆ เมื่อวานฝนตกนิดหน่อยครับ เช้ามาก็จะ ประมาณนี้เลย นาข้าวมองไม่เห็นซะแล้ว เนี่ยครับด้านทิศตะวันออกก็ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นครับ เพราะว่า หมอกอาจจะบัง บังอยู่นะ นาข้าวก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เกี่ยวอีกแปลงหนึ่งครับ น่าจะหลังจากนี้ไปสักพักหนึ่ง ก็ถือว่า อากาศดี ต้องบอกว่าอากาศสวย <laughs> อากาศจะสวย ตอนเช้าๆ หมอกเข้ามาเต็มบ้านเลยครับ เดี๋ยวเราเราไปดูที่ ที่บ้านพอเพียงกันว่า ว่าเขาเป็นไงบ้าง นี่ก็ แสดงว่าหมอกเริ่ม เริ่มออกไปบ้างแล้วนะครับ เช้ามืดก็จะหนากว่านี้สักหน่อยนึง ตอนนี้ก็ เริ่ม เริ่มจางลงหน่อย ก็เป็นโชคดีของคนที่ ต้องถือว่าเป็นโชคดีแล้วมั้งนะ ที่บ้าน ที่มีบ้านอยู่ริม ริมทุ่งมีต้นไม้เยอะๆอย่างนี้นะครับ ก็จะได้บรรยากาศอย่างนี้ตอนเช้าๆ ลุงถาก็ไม่ค่อยได้มา เอ่อ ถ่ายคลิป ให้ดูเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ หมายถึงคลิปที่บ้านพอเพียงกับ กระท่อมเดียวดาย ส่วนใหญ่ก็จะออกไปไหว้พระ ทองอุไรก็จะดอก เยอะหน่อยครับ ส่วน กาสลอง มีต้นนี้ต้นเดียวที่ที่ออกออกดอก ปลูกไว้สามสี่ต้นครับ ตอนนี้ต้นเดียวที่ออกดอก ต้นอื่นไม่ออก ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไร นี่ก็กาสลองนะครับ นี่ก็กาสลอง สูงเชียว ใกล้ๆกันก็จะเป็นชมพูพันทิพย์ นะถัดลงมาก็ บุงาสรี แล้วก็ <laughs> อันนี้คือ อะโวคาโดเดี๋ยวคงได้ขายกันละงานนี้ ปลูกมานานแล้วครับไม่ยอมโตสักที ขายหมายถึงขายลูกนะครับ <laughs> ไม่รู้จะ มีลูก ให้ทันได้ ได้กินไหม หน้าบ้านครับ ต้องบอกว่าหมอก แทรกซึมทุกส่วนครับ อากาศก็ ก็เย็นสบาย อยู่นะครับอากาศ แต่ไม่ถึงไม่ถึงขนาดเย็นมาก ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะสักยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดประมาณนี้นะฮะ ถ้ามองเข้าไปภายในบ้านก็จะประมาณนี้ หมอก <laughs> หมอกก็จะลงเยอะหน่อย อันนี้เป็น ตรงห้องพระ แล้วดูที่ โอ้ ตื่นแต่เช้าใช่ครับเนี่ย กระรอกครับ มาหาของกิน กระรอกนี่ขยันจริงๆ มาทั้งวัน ทั้งคืน นะ เมื่อคืนนี้ลุงถาก็ไปลอย ลอยกระทงตรงข้างหน้าเนี่ยครับ ตรงคลองข้างหน้าบ้าน ก็ นอนแล้วก็กลับมานอนเลย <laughs> พอลอยแล้วก็กลับมานอน ตามภาษาคนแก่ นอนแต่หัวค่ำ ตีสาม ตีสองกว่าตีสามตื่นขึ้นมาละ จะหลับอีกที หลับแล้วก็ตื่นมา หลับไปงีบหนึ่งมั้งครับ พอตื่นมาปุ๊บก็อ้าว หมอก ลุกบ้านซะแล้ว เปิดออกมา เปิดประตูห้องออกมาโอ้โห หมอกเต็มเลยครับ เปิดประตูบ้านออกมาหมอกเต็ม หมอกเต็มระเบียงบ้านเลย ก็ สำหรับท่านที่ไป ลอยกระทงก็คงนอนหลับสบายใจนะครับเพราะว่า เอ่อ ลอยกระทงก็คือ ลอยทุกข์ลอยโศกไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงไม่มีทุกข์ไม่มีโศกก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ผมกล่าวว่าสักพักหนึ่งคงจะ หมอกคงจะมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง นะเพราะตอนนี้เพิ่ง น่าจะเพิ่งเริ่มครับ ชมสวนดอกไม้สักหน่อยครับ อันนี้ลีลาวดี แต่ว่าออกเป็นสีแดงนะครับ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ปกติก็จะสีขาวอมเหลืองอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่เป็นอีก อีกแบบหนึ่ง ก็สวยไปอีกแบบครับ ก็ขอให้มีความสุข ทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ